สวัสดีวันสิ้นปีครับผม วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีพอดี เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆสักหนึ่งเมนู ซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยนั่นก็คือกะเพราไข่ดาวนั่นเองครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทอดไข่ดาวกันก่อนนะครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบไข่ขาวกรอบๆแล้วก็ไข่แดงไม่สุกนะครับ เทคนิคง่ายๆก็คือทอดไข่ไม่ต้องกลับด้านนะครับ ทอดไข่ขาวให้ได้ที่ จากนั้นก็เขี่ยน้ำมันขึ้นไปใส่ไข่แดงสักประมาณ 3 ครั้งตักขึ้นเลย จากนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกะเพรากันครับ ผมจะใช้เป็นพริกแดงตามด้วยกระเทียม นำไปโขลกแค่พอหยาบๆก็พอ เมื่อเราโขลกได้ที่แล้ว เปิดเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อย นำเครื่องที่โขลกไว้ลงไปผัด ผัดด้วยไฟกลางค่อนไฟแรงให้กระเทียมมีกลิ่นหอม แล้วก็จากนั้นใส่หมูสับลงไป หมูสุกประมาณนึงผ่อนไฟลง แล้ววันนี้ผมก็จะใช้เป็นซอสผัดกระเพราพริกแห้งยี่ห้อหมีปรุง ใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อหมู 1 ขีด หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ TikTok Shop หรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะ ผัดด้วยไฟกลางค่อนไฟแรงให้เครื่องปรุงเข้ากับเนื้อหมูดี จากนั้นก็ใส่ใบกะเพราลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันดี จากนั้นปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยสำหรับเมนูผัดกะเพราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยเลยนะครับทำง่ายรสชาติจัดจ้านเผ็ดร้อนหอมใบกะเพราแล้วอีกอย่างเมนูผัดกะเพราเนี่ยก็เป็นเมนูโปรดของผมเช่นกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองรสชาติใหม่ๆเนี่ยก็สามารถหาซื้อซอสกะเพราสำเร็จรูปยี่ห้อหมีปรุงได้จาก TikTok Shop หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์มาทดลองใช้ก่อนก็ได้นะ ง่ายสะดวกรวดเร็วไม่ต้องเตรียมเครื่องเยอะด้วยสำหรับวันสิ้นปีนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอด สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้าครับผม สวัสดีครับ